สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาธุ 99 และวันนี้เราจะมาสรุปคำทำนายประจำปี 2566 สำหรับปีเถาะหรือปีกระต่ายกันนะคะ ก่อนจะรับฟังคำทำนายเพื่อนๆอย่าลืมกดให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายและเคล็ดลับต่างๆ เพื่อเตรียมตัวรับความปังกันตลอดทั้งปีเลยจ้า สำหรับปี 2566 นี้ จะเป็นปีที่เพื่อนๆชาวกระต่ายจะทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งการทำงานที่หนักจะส่งผลให้เพื่อนๆมีความเครียดที่สะสม และจะส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเพื่อนๆ ความเครียดที่ก่อตัวเป็นเวลานาน อาจจะส่งผลให้เพื่อนๆเกิดภาวะซึมเศร้าได้ในระยะยาวแบบไม่รู้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นในปีนี้เพื่อนๆควรที่จะเรียนรู้และฝึกจิตใจตนเองให้ผ่อนคลายมากขึ้น เพื่อนๆควรที่จะหาเวลาพักจากการทำงานที่หนัก อย่าทำงานหามรุ่งหามค่ำจนเกินไป พยายามหาเวลาพักผ่อนหาความสุขสิ่งเล็กๆรอบตัว มันจะช่วยให้เพื่อนๆมีสุขภาพใจและสุขภาพจิตที่แข็งแรงค่ะ ในเรื่องความรักของเพื่อนๆชาวกระต่าย จะมีแนวโน้มที่ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสด รับรองว่าปีนี้หัวใจจะไม่แห้งเหี่ยวแล้วล่ะค่ะ เพราะเพื่อนๆจะได้พบกับคนที่ถูกใจและมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีและสดใส สำหรับเพื่อนๆที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆมีปากเสียงกันพอกรุบๆส่วนใหญ่จะเป็นความเข้าใจผิดเพราะเรื่องหึงหวงนั่นแหละค่ะ ซึ่งปัญหาจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเพื่อนๆพยายามเว้นระยะห่างกับคนที่มีแนวโน้มว่าจะทำให้คู่ของเพื่อนๆหึงหวง แค่นั้นก็จบ happy ending แล้วล่ะค่ะ และแล้วก็มาถึงเรื่องการงานของเพื่อนๆชาวกระต่าย ในปีนี้อาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวังสักเท่าไหร่นักค่ะ เพื่อนๆอาจจะยังคงต้องเจออุปสรรคกันอยู่สักหน่อย สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานประจำจะมีโอกาสที่เพื่อนๆจะถูกเพื่อนร่วมงานกีดกันและขัดแข้งขัดขา ส่วนเพื่อนๆที่ทำธุรกิจอาจจะมีการแย่งลูกค้ากันเกิดขึ้น และมีผู้ไม่หวังดีคอยก่อกวนค่ะ แต่โชคดีที่ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงานประจำหรือเพื่อนๆที่ทำธุรกิจ จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนหนุนหลังอยู่ค่ะ ปัญหาต่างๆของเพื่อนๆจะคลี่คลายได้อย่างไม่ยาก ฝากไว้ให้คิดสักนิดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเปลี่ยนงาน ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เศรษฐกิจยังไม่ดีนัก ความไม่มั่นคงและพลิกผันอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆควรที่จะคิดทบทวนและศึกษาบริษัทใหม่ให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจยื่นใบลาออกจากที่เก่าค่ะ และแล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องการเงินของเพื่อนๆชาวกระต่าย ปีนี้รายได้อาจจะเข้ามาพอประมาณค่ะ ถือว่าพอกินพอใช้ ส่วนรายจ่ายในปีนี้ของเพื่อนๆอาจจะเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วอยู่สักหน่อยค่ะ เพื่อนๆควรจะวางแผนการเงินให้รอบคอบ การสร้างรายได้เพิ่มจากรายได้เสริมหรือการลงทุนต่างๆ ถือว่าเป็นปีที่ยังไม่ดีนักค่ะ มันอาจจะยังไม่สร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆคาดหวังไว้ค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามสรุปดวง 2566 ของราศีอื่น รวมทั้งสรุปดวง 12 ราศีรายเดือนได้ในคลิปต่อไป เพื่อเตรียมตัวปังตลอดทั้งปี เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็แวะเข้ามาเม้าท์มอยพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พร้อมทั้งให้กำลังใจและติชมเพื่อการพัฒนาต่อไปของช่องสาธุ 99 สุดท้ายนี้ขอบอกว่าใครที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอให้ปังทั้งปี สาธุ 99 จ้า